สวัสดีครับ พบกับช่องไลค์สาระ ชาแนล อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีทริคดีๆมาแนะนำคุณคุณคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับจะเป็นในเรื่องของการ ล้างประวัติการเข้าชมนะครับ ของแอปพลิเคชัน YouTube นะครับ ก็คือนะครับหลายท่านนะครับ อาจจะแบบว่า ไม่อยากจะ ให้ใครมารู้นะครับ ว่าเราไปดู YouTube เนี่ยนะครับ เราดูอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่น มีเพื่อนๆนะครับ หรือว่าแฟนของเราอะไรเงี้ยนะครับ มาเล่นโทรศัพท์ของเรานะครับ แล้วเปิดเข้าไปดูใน YouTube นะครับ ปรากฏว่าไปเจอนะครับว่าเราเนี่ยนะครับ ไปดู YouTube เกี่ยวกับพวก สื่อลามกอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ไม่อยากจะให้คนอื่นรู้นะครับ วันนี้ก็เลยจะพาคุณผู้ชมนะครับ มานะครับ เรียนรู้นะครับ วิธีการล้างประวัติการดูนะครับของ YouTube นั่นเองนะครับ ก่อนที่ไป ก่อนที่เราจะไปชมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปนะครับ ของ อ่าช่องไลค์สาระ ชาแนล นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคุณผู้ชมนะครับ ที่อยากจะล้างประวัติการเข้าดูนะครับ อ่า YouTube นะครับ การเข้าดูคลิปใน YouTube นะครับ ก็มีวิธีง่ายๆนะครับ เพียงไม่กี่ขั้นตอนนะครับ ก็จะสามารถลบนะครับ ประวัติการ ดูของ YouTube ได้แล้วนะครับ ก็ คุณผู้ชมนะครับ กดเข้าไปที่ แอปของ YouTube นะครับ กดเข้าไปเลยครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น อ่า YouTube นะครับ ก็จะเป็นฟีดของ YouTube นะครับ ว่ามีอะไรนะครับ เข้ามาบ้างนะครับ วิธีการลบ วิธีการล้างนะครับ ประวัติการเข้าดูนะครับ ก็ ไม่ยากครับ คุณผู้ชมก็กดเข้าไปที่ โปรไฟล์ของเรานะครับ ที่อยู่ตรงด้านบนตรงนี้นะครับ กดเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับ กดไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ คุณผู้ชมเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ อ่าเห็นไหมครับ ทีนี้ก็จะมี เมนูต่างๆนะครับ ให้เราเลือกนะครับ ให้เราเลือกใช้นะครับ วิธีการล้างประวัติ การเข้าดู YouTube นะครับ ก็ ง่ายๆนะครับ คุณผู้ชมเลื่อนขึ้นไปข้างบนครับ จะเจอคำว่าประวัติและความเป็นส่วนตัวนะครับ ตรงนี้นะครับ ประวัติและความเป็นส่วนตัวนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีนะครับเมนูย่อยออกไปอีกว่า เป็นการล้างประวัติการดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการล้างประวัติการค้นหานะครับ นี่นะครับ ล้างประวัติการดูก็บอกว่าล้างประวัติการดูของบัญชีนี้จากทุกอุปกรณ์นะครับ การดำเนินการนี้จะล้างประวัติการดูเรื่องราวด้วยนะครับ ก็คือจะล้างประวัติการดูอ่า story ใน ใน YouTube ด้วยนั่นนั่นเองนะครับ แล้วก็ ส่วนการล้างประวัติการค้นหานะครับ อย่างเช่นว่า เรานะครับ เปิดเข้ามาใน YouTube เนี่ยนะครับ แล้วเรามีการค้นหานะครับ คอนเทนต์อะไรนะครับ ถ้าเรามาเลือกตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นการล้างประวัติการค้นหาไปด้วยนั่นเองนะครับ นะครับ วิธีการล้างประวัติการดูนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ คุณผู้ชมกดเข้าไปที่ล้างประวัติการดูนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับนี่แค่นี้นะครับ ทีนี้ก็จะมี ป๊อปอัพนะครับ เด้งขึ้นมาถามนะครับ บอกว่าระบบจะล้างประวัติการดู YouTube ของคุณออกจากแอปทั้งหมดของ YouTube นะครับ ในทุกอุปกรณ์นะครับ แล้วก็วิดีโอแนะนำจะถูกรีเซ็ตแต่อาจยังคงอิงตามกิจกรรมในผลิตภัณฑ์อื่นๆของ Google นะครับ ถ้าคุณผู้ชมนะครับ อยากจะล้างประวัติการดูนะครับ ก็กดไปที่ล้างประวัติการดูนะครับ หรือ นะครับ ไม่อยากจะยังไม่อยากจะล้างนะครับ ก็กดไปที่ยกเลิกนะครับ ทีนี้ก็วันนี้จะมาล้างประวัติการดูนะครับ ก็กดไปที่ล้างประวัติการดู นะครับ มันก็จะบอกว่าล้างประวัติการดูแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ประวัติในการดูนะครับ ประวัติในการดูคลิปใน YouTube นะครับ ก็จะไม่มีนะครับ ก็จะไม่มีว่า เอ่อ ก่อนหน้านี้นะครับ เราไปดูอะไรมาบ้างนะครับ ของ YouTube นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการล้างประวัติการดูนะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับ เมื่อสักครู่นี้ที่ผมบอกนะครับ ก็จะเป็นการล้างประวัติการค้นหานะครับ การล้างประวัติการค้นหาก็เหมือนเดิมนะครับ กดเข้าไปที่การตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มากดตรงนี้ครับ ล้างประวัติการค้นหานะครับ ก็คือบอกว่า ล้างการค้นหาของบัญชีนี้ออกจากอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ คือว่า เรา เข้า YouTube นะครับ โดย โดยมีการ ลงชื่อเข้าใช้เนี่ยนะครับ มีการล็อกอินเข้าใช้นะครับ โดย Gmail ของเราเนี่ยนะครับ มันก็จะถูกเก็บนะครับ ข้อมูลพวกนี้จะถูกเก็บนะครับ ว่าเราดูอะไรบ้างนะครับ เราค้นหาอะไรบ้างนะครับ ก็จะถูกเก็บใน YouTube นะครับ ในตรงนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะมาล้างประวัติการค้นหานะครับ เพื่อเป็นการแบบว่า อย่างที่บอกเบื้องต้นนะครับ เราไม่อยากให้ใครรู้ว่าเราค้นหาเรื่องอะไรนะครับ เราดูคอนเทนต์ในเรื่องอะไรเนี่ยนะครับ เราก็มาสามารถมาลบตรงนี้ได้นะครับ วิธีการล้างก็เหมือนเดิมครับ กดไปที่ประวัติการค้นหานะครับ กดไปที่ล้างประวัติการค้นหานะครับเนี่ยครับ มันก็จะขึ้นมาถามเหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับนะครับ ทีนี้เราก็มากดตรงที่ล้างประวัติการค้นหานะครับ กดไปเลยนะครับ มันก็จะบอกว่าล้างประวัติการค้นหาแล้วนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ คุณก็จะไม่มีประวัติในการ ดู YouTube นะครับ ไม่มีประวัติในการ ค้นหาคอนเทนต์ต่างๆของ YouTube นะครับ ผ่าน บัญชี บัญชีของคุณผู้ชมเองนะครับ นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการล้างข้อมูลการดูนะครับ แล้วก็ล้างประวัติการค้นหาของ YouTube นั่นเองนะครับ อ่า โอเคนะครับ คุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ อยากจะทำเหมือนผมนะครับ ล้างประวัติการค้นหาแล้วก็ล้างประวัติการดู คลิปใน YouTube นะครับ ก็สามารถทำตามที่ผมแนะนำได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ จะได้ ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องไลค์สาระ ชาแนลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมนะครับ มีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะสอบถามนะครับ ก็ สามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะครับ ที่ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ